สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้ง การตั้งพักหน้าจอนะครับ หรือ Screen Saver นะครับ Saver นะครับสำหรับตัว Windows สิบ นะครับ หลายท่านนะครับ ที่ไม่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ อยากให้มี Screen Saver ให้ดูสวยงามนะครับ ขณะที่ไม่ได้ทำการแตะคอมพิวเตอร์ หรือแตะเมาส์แตะคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้เป็นเวลากี่นาทีก็ว่ากันไปนะครับ จะให้มันทำการ สร้าง Screen Saver อาจจะเป็นโชว์รูปต่างๆ หรือว่าจะเป็นโชว์แบบ Display ตัว Default ที่ Microsoft ทำมาให้นะครับ โดยนะครับสำหรับที่ผมจะมาสอนวันนี้คือทำการ Display รูปรูปภาพต่างๆนะครับ ก็คือวิธีการทำนะครับ ก็มาที่ตัว Notification นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลือกที่เป็น All Setting นะครับ คลิกที่เป็น All Setting หนึ่งครั้ง เราก็จะได้หน้าต่างที่เป็น Windows Setting ขึ้นมา จากนั้นให้กดที่เป็น Personalization นะครับ เมื่อกดมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกในส่วนของที่เป็น Lock Screen นะครับ Lock Screen เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ มันจะเห็นคำว่า Screen Saver นะครับ Saver Setting นะครับ ในส่วนนี้กดไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าหน้าจอตัว Setting มาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ Screen Saver Saver นะครับ ให้เลือกนะครับเป็น Photo นะครับ แล้วก็กด Setting จากนั้นนะครับให้กด Browse แล้วก็เลือกไปยังโฟลเดอร์ที่เราทำการเก็บรูปภาพเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้ พอดีผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ ผมก็เลือกโฟลเดอร์ที่ผมเก็บรูปไว้ต่างๆนะครับ ก็จะมีรูปต่างๆมากมายนะครับ จากนั้นกดโอเค เมื่อกดโอเคก็กด Save อีกรอบหนึ่ง จากนั้นครับตรงนี้นะครับว่าจะให้นะครับ ตั้งไว้ให้กี่นาทีถึงจะขึ้นสกรีนขึ้นมานะครับ ก็เราสามารถกดนะครับ อาจจะตั้งเป็นแค่ ห้านาทีก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อ ห้านาทีเราไม่ได้ทำการแตะคอมพิวเตอร์หรือพิมพ์คีย์บอร์ดบนคอมพิวเตอร์แตะเมาส์นะครับ มันก็จะขึ้นรูปสกรีนพวกนี้ขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ หรือจะเป็นการ preview ดูก็ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยาก preview ดูก่อนก็สามารถกด preview ดูได้นะครับ มันก็จะเป็นรูปต่างๆ พวกนี้ที่เราทำการ เลือกโฟลเดอร์เอาไว้นะครับ มันก็จะโชว์ display ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับการตั้ง ภาพหน้าจอนะครับสำหรับตัว Windows สิบ นะครับสำหรับวันนี้เฮียเอกหลังเซียลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ